เส้นทางบันเทิงคืนนี้มาเริ่มที่ละครสิงห์สั่งป่ากันก่อนค่ะ หลังจากทิวกลับมารอบนี้ความโหดก็เพิ่มขึ้นหลายเท่า เป้าหมายหลักที่ต้องตามสังหารก็มีแค่สิงห์กับดาวพรายนี่แหละค่ะ นี่ขนาดสองคนนี้ฝีมือบู๊ระดับเทพแล้ว แต่เจอทิวคนใหม่เข้าไปก็ร่วงเหมือนกัน ดูจากสภาพสิงห์ตอนนี้โดนกระสุนเข้าเต็มๆ ดาวพรายเลยต้องพยุงหนีมาก่อน แถมยังลงมือผ่าตัดกระสุนด้วยตัวเองค่ะ
คือเขาตามมาแก้แค้นคนนี้เลย
ใช่ค่ะ
มารอบนี้คือเขาฝีมือการต่อสู้อะไรคือแบบ advance กว่าเดิม เก่งกว่าเดิมเยอะก็เนี่ยยิงเรา
อืม อืม นี่ก็โดน
แล้วนี่ก็โดน โดนไปหมดเลยครับ
ไม่ธรรมดา เราก็ต้องมาแบบช่วยเขาทำแผลให้เขาอะไรเงี้ยก็เป็นซีน
ทำแผลครับ
อันนี้คือซีนหวานของสำหรับเราสองคนแบบทำแผลเช็ดแผลอะไรเงี้ยเนาะ
อื ม <laughs> สำหรับเรื่องนี้ทำแผลนี่คือหวานมาก
ใช่ เออ ใช่ค่ะแบบเอ้ยเอ้ยเขาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ความจริงดราม่าเยอะนะ เราอะดราม่าเยอะมาก ไม่ทำแผลก็ไปยืนร้องไห้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ โอ้ของพี่นี่ก็ไม่ธรรมดาในนงในน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบวาดขึ้นมาก็สวยมากค่ะ จริงๆอ่ะมันมี sequence แบบสนุกสนุกเยอะมากค่ะ เรื่องนี้ได้โชว์อะไรหลายๆอย่างที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ
ครับ
ก็อยากให้ฝากติดตามชมในสิงห์สั่งป่า
รอชมหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพวกเรานะคะ นักแสดงจากละครเรื่องสมบัติมหาเฮง
สมบัติมหาเฮง
ในละครตอนนี้นะครับพวกเราสี่คนก็อยู่ในป่าใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนกลับไปที่ป่ากันอีกครั้งบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ
มาผจญภัยไปพร้อมๆกับนักแสดงจากละครสมบัติมหาเฮงนำทีมโดยเบนสันติราช พีพีพัชยา บิวณัฐพลและจาด้าอินโตเร่ วันนี้พวกเขาไม่ได้มาตามล่าหาสมบัติกันนะคะ แต่จะมาตะลุยเที่ยวปั่นแชะรอบๆสวนศรีนครเขื่อนขันธ์บางกระเจ้า บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
สมบัติมหาเฮง สมบัติมูลค่ามหาศาลที่คนไทยโจษจันว่าญี่ปุ่นพวกนั้นเอามาซ่อนในไทย มันต้องเป็นสมบัติล้ำค่าที่คนไทยตามหากันมานมนาน ต่างคนต่างก็หากันแทบตายยังไงยังไงก็ไม่เจอสัก
ก็ดีครับก็ได้ได้มาสัมผัสบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
เหมือนได้มาพักผ่อนด้วย
ใกล้ๆ ใกล้ๆกรุงเทพก็ปั่นจักรยานครับมีหลงบ้างครับ
หลงทางเหรอคะ
หลงเธอ
เราก็ได้ไปหอดูนกแล้วก็
มาถ่ายรูปที่เขาแบบ
ที่เขาถ่ายกันบอกว่าถ้าไปแล้ว
เป็นแลนด์มาร์ค
ใช่ถ้าไปแล้วไม่ได้ถ่ายรูปเนี่ยคือไปไม่ถึง
ทะมัดทะแมงเพราะว่าเราต้องทำกิจกรรมที่มัน <laughs> ผาดโผนด้วย
ตัวนี้มันเป็นมันใส่ได้หลายอย่างเนาะเราจะใส่แบบกระดาษทิชชู่ใส่โทรศัพท์ใส่ยาดมอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็หมวก
ยาดมด้วย
เผื่อเผื่อใครเป็นลมอ่ะ
เราอยากได้ธีมแบบลูกเสือเนตรนารีแบบเมาคีล่าสัตว์ ก็เลยเป็นธีมนี้แต่ว่าลืมว่าไม่ได้นัดเพื่อน <laughs> ยังไงนะคะ ก็ฝากแฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ จะมาดูว่าระหว่างทางที่เราเข้าป่าเนี่ยเราไปเจออะไรบ้าง อย่าลืมติดตามนะคะ สมบัติมหาเฮงค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา
หนึ่งทุ่มตรงค่ะทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ อย่าลืมกดหมายเลข สามสิบห้า ค่ะ
ส่วนรายการ The Next Iron Chef ศึกค้นหาเชฟกระทะเหล็กซีซั่นสอง ตอนนี้การแข่งขันเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว ทั้ง ห้า คนที่เหลืออยู่ใน Kitchen Stadium ทั้งเชฟอาร์ เชฟเก่ง เชฟอีน็อก เชฟบูม และเชฟแก้ว จะต้องต่อสู้กับบททดสอบครั้งสุดท้ายที่สำคัญมาก เพราะจาก ห้า คนจะมีเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นที่จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ
จะมีเพียง สาม คนที่มีโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศ
ถ้าพวกคุณอยากได้ตำแหน่งนี้พวกคุณต้องสู้ครับ
ได้ยินแบบนี้เรียกว่าพลังใจมาเต็มร้อยเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเจอวัตถุดิบปริศนาเข้าไปแต่ละคนจะยังมั่นใจอยู่ไหมคะเนี่ย
โจทย์ในรอบนี้ทำให้เรามั่นใจพอสมไหมก็ตอบได้ว่ามั่นใจพอสมควรครับ เพราะว่าเราก็คุ้นเคยเคยกินเนาะ
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังตั้งเป้าไว้ว่าจะเข้ารอบ final อยู่ค่ะ แต่ว่าก็เผื่อมีอะไรผิดพลาด
โอ้โห เรามากันไกลเนาะ สิบเอ็ด อี พี แล้ว ทุกคนก็หวังครับ หวังจริงๆว่าจะเข้ารอบชิง
รอบสำคัญแบบนี้ห้ามพลาดค่ะ เย็นวันพรุ่งนี้เปิดมาเชียร์พร้อมกันเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี